สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับนะฮะ มาพบกันเช่นเคยนะทุกท่านเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทาง 3 ตัวนะครับผมนะ รัฐบาลนะฮะ รัฐบาลนะครับผมนะสูตรนี้เนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยน่าจะหลุดนะครับผมนะแต่ผมเอามาแก้ให้ใหม่แล้วนะ มาแก้ให้ใหม่แล้วนะครับสถิติเนี่ยเท่าเดิมเลยนะครับสถิติเนี่ยมีประมาณ1 2 3 4 งวดนะครับผมนะสำหรับ3ตัวรัฐบาลเนาะเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีคำนวณก่อนนะฮะสำหรับวิธีคำนวณนะครับผมนะสำหรับสูตรแรกเราใช้เป็น หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นบวกหลักร้อย2ครั้งนะครับแล้วก็บวกหลักสิบ1ครั้งนะครับผมนะเป็นหลักสิบล่างนะครับ ถัดมาสูตรที่2นะครับสูตรที่2เนี่ยเราใช้เป็น หลักแสนนะ2ครั้งนะที่นำมาบวกกับ ตรงนี้นะครับที่นำมาบวกกับหลักร้อยนะครับ1ครั้ง ถัดมาเราใช้เป็นตรงนี้นะครับ ใช้เป็นหลักร้อยนะครับแล้วก็มาบวกกับหลักสิบเท่านี้เองนะครับผมนะหลักร้อยบวกกับหลักสิบเท่านี้เองนะครับผมนะก็จะได้เป็นสูตร3ตัวมาเนาะสูตรนี้นะครับผมนะสูตรนี้เนี่ย มีประมาณนะครับมีประมาณ6 7 8 ชุดนะฮะ8ชุดนะครับผมนะสำหรับ3ตัวรัฐบาลนะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นข้อมูลเป็นแนวทางแล้วกันนะครับยังไงก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผมนะเอาไว้ซื้อรัฐบาลนะครับผม ส่วนหลักแสนหลักหมื่นหลักพันเนี่ยก็ลองไปหาจับกันเอาดูนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะสำหรับสูตรแรกนะสูตรแรกเราใช้เป็น0บวก2บวก2บวก1นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็ จะได้เป็น5นะครับผมนะ5เดี๋ยวผมขอเขียนตรงนี้เนาะ5ตรงนี้นะบวก1คงที่ได้เป็น6นะครับผม5บวก1คงที่ได้เป็น6นะทุกท่านนะ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมใช้ ปากกาแดงผมหายนะครับนี่อยู่นี่นะ อันนี้เนี่ยบวก1คงที่นะครับผมนะถัดมานะครับเราใช้เป็น5บวก5บวก2เนาะก็5บวก5บวก2เนี่ยเราก็ได้เป็น12นะเราใช้เลข2มาวางไว้เลยนะครับ2ตรงนี้นะบวก5คงที่นะครับ2ตรงนี้บวก5คงที่ได้เป็น7นะครับผม โอเคนะครับถัดมาเป็นสูตรที่3นะครับเราใช้เป็น2บวก7นะครับ2บวก7เนี่ยได้เป็น9เนาะเนาะ9ตรงนี้เนี่ยบวกด้วย7คงที่นะครับ9บวก7ได้เป็น16นะครับผม และใช้เลข6มาวาง ตรงนี้นี่บวก7นะครับ จับคู่นะครับจับคู่เป็น52นะครับผม529นะครับ 579นะครับผม ขออภัย529 526นะครับผมนะ529แล้วก็526นะทุกคนนะ สักครู่นะครับ เลขขีดผมหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบนี้แล้วกันนะฮะ529แล้วก็52อันนี้เป็น526นะทุกคนนะ526จริงๆแล้วสูตรนี้ก็ยังไงก็เข้านะครับผมนะแต่อันนี้ผมมาคำนวณย้อนหลังให้ดูเนาะ529 526 579นะครับแล้วก็576นะครับ629นะครับ แล้วก็626นะครับผม679นะครับแล้วก็676นะครับก็งวดนี้ออกเป็น579นะครับ579นะที่เข้าไปนะตรงนี้นี่579นะครับผมนะสำหรับงวดแรกเนาะก็เข้าเป็น3ตัวตรงเลยนะครับถัดมานะถัดมาเป็นงวดที่2นะครับเราจะเป็น5บวก5ได้เป็น10เนาะ1บวก8ได้เป็น9นะครับก็ผลลัพธ์ที่ได้เป็น19นะเราใช้9มาวาง9บวก1คงที่ได้เป็น0นะครับผมนะถัดมาตรงนี้ใช้เป็น6บวก6บวก5นะครับผลลัพธ์ได้เป็น17นะฮะเราใช้เลข7มาวาง7บวก5คงที่ได้เป็น2นะครับตรงนี้เราใช้เป็น5บวก7นะครับ5บวก7ได้เป็น12เนาะเลข2มาวาง2บวก7คงที่นะครับ2บวก7คงที่เนี่ยก็ จะได้เป็น9เนาะจับคู่นะครับได้เป็นประมาณนี้นะเป็น9 7 2 9 7 9นะครับผมนะ0 7อ้าวสักครู่นะว่านะ โอ้ผมเริ่มเบลอร์แล้วนะว่านะขออภัยนะครับผมนะวันนี้972นะครับผมนะ972อันนี้ต้องเป็น9 9 7 2 9 7 9 2 2นะครับ ตรงนี้เป็น9 2 2 9 2 9นะครับ0 7 2นะครับแล้วก็0 7 9นะครับ0 2 2นะครับแล้วก็0 2 9นะครับผมนะวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดนะต้องขออภัยด้วยนะฮะวันนี้ยังไม่ได้นอนเลยนะว่านะนะครับมัวแต่ดูสูตรนะครับผมนะ ก็มีหลายสูตรนะครับผมนะเดี๋ยวมาทำให้เนาะ ทำทีเดียวนะเดี๋ยวเราเอาคลิปลงค่อยๆเอาทยอยเอาลงนะฮะสำหรับสูตรเนาะวันนี้ออกเป็น972นะครับผมนะที่เข้าไปนี่นะครับ972เข้าไปตรงๆนะสำหรับงวดนี้ ถัดมานะครับถัดมาเป็นงวดที่3นะฮะงวดที่3จะเป็น9บวก9บวก9บวก4นะครับ9 1 9 9 2 18 9 3เป็น 17นะครับ27บวกด้วย4นะฮะ27บวกด้วย4ได้เป็น31นะครับเราใช้เลข1มาวาง1บวกด้วย1คงที่ได้เป็น2นะครับถัดมาตรงนี้ใช้เป็น2บวก2บวก2ได้เป็น4 4บวก9นะครับได้เป็น13เราใช้เลข3มาวางไว้เลย3ตรงนี้บวกด้วย5คงที่ได้เป็น8นะครับตรงนี้ใช้เป็น9บวก7นะครับได้เป็น16นะครับ6บวกด้วย7คงที่นะครับ6บวกด้วย7คงที่ได้เป็น13เนาะ จับคู่กันเลยนะครับจับคู่เป็น1 3 6นะครับผมนะ1 3 3นะฮะ1 8 6นะครับแล้วก็1 8 3นะครับผมนะ2 3 6แล้วก็2 3 3นะครับ2 8 6แล้วก็2 8 3นะครับพวกนี้ออกเป็น861นะครับ861มีไหมเอ่ยนี่นะครับเข้าเป็นตรงนี้นะครับ861 168นะครับผมนะสำหรับ3ตัวเนาะ ถัดมานะฮะถัดมานี่ครับอันนี้ งวดนี้เป็นงวดล่าสุดนะครับผมนะกรกฎานะครับสำหรับงวดประจำวันที่1กรกฎาคมตรงนี้เราใช้เป็น8บวก8ได้เป็น16นะครับ16บวกด้วย1ได้เป็น17นะครับ17บวกด้วย9นะฮะ17บวกด้วย9สักครู่นะว่านะ ตรงนี้เป็น9เนาะ8บวก8เป็น16 16บวก1 16นะฮะ16บวก1เป็น17นะครับผมนะ17 17 17บวก9ได้เป็น26นะครับเราใช้เลข6มาวาง6บวกให้1คงที่ได้เป็น7นะฮะถัดมาตรงนี้ใช้เป็น6บวก6เป็น12 12บวก8นะครับผมได้เป็น20นะครับเราใช้เลข0มาวางเนาะ0บวก5คงที่ได้เป็น5นะครับผมถัดมาตรงนี้ใช้เป็น8นะฮะ8บวกด้วย6นะครับ8บวกด้วย6เนี่ยได้เป็น14นะครับผม14ก็ใช้4มาวาง4ตรงนี้บวกด้วย7คงที่นะครับ4ตรงนี้บวกด้วย7คงที่ได้เป็น11นะครับผมนะจับคู่ได้ประมาณนี้นะครับจะได้เป็น6 0 6 0 4นะครับ601นะครับผมนะ6 5 4นะครับแล้วก็6 5 1นะครับ704แล้วก็701นะครับผม7 5 4แล้วก็7 5 1นะครับผมนะสำหรับงวดนี้นี่ออกเป็น517เนาะ517ก็เข้าไปนะทุกท่านนี่517นี่นะครับจะกลับกันนะฮะสำหรับ2งวดนี้จะกลับกันแต่2งวดนี้จะเข้าตรงๆเลยนะฮะ ก็สถิติเนี่ยมีประมาณ4งวดนะครับยังไงก็เดี๋ยวเอาเป็นข้อมูลเป็นแนวทางแล้วกันเดี๋ยวมาดูงวดประจำวันที่16นะครับผมนะ เป็นงวดประจำวันที่16นะครับผมนะที่จะถึงนี้เนาะ <coughs> กรกฎาคมนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันสำหรับเลขคำนวณนะครับเราใช้เป็น5บวก5ได้เป็น10เนาะ10บวก1ได้เป็น11 11บวกด้วย2ได้เป็น13นะครับเราใช้เลข3มาวางไว้เลย3บวก1คงที่ได้เป็น4นะครับส่วนตรงนี้เราใช้เป็น7บวก7ได้เป็น14นะครับ14บวกด้วย5ได้เป็น20 14บวกด้วย5ได้เป็น19นะครับ19เราใช้เลข9มาวาง9บวกด้วย5คงที่ได้เป็น10 14นะครับเราใช้เลข4มาวางไว้เนาะ ถัดมาตรงนี้ใช้เป็น5บวก1นะครับได้เป็น6นะครับผม6บวกด้วย7คงที่นะครับได้เป็น13นะฮะ จับคู่นะครับ3ตัวได้ประมาณนี้จะได้เป็น3 9 6นะครับ3 9 3นะครับผมนะ4ขออภัย3 4 6นะครับแล้วก็3 4 3นะครับ4 9 6แล้วก็4 9 3นะครับนะ4 4 6แล้วก็4 4 3นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับเลข งวดประจำวันที่16นะครับผมนะ สักครู่นะครับ ทับ7เอาปากกาจะหมดนะฮะ ทับ64นะครับผมนะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเอา capture นะครับไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางได้เลยนะฮะสำหรับเลขคำนวณของเราเนาะ สามารถจดสูตรไปได้นะตรงนี้ไม่ห่วงกันนะครับผมเนี่ยประมาณ8ชุดนะครับลองจับไปดูเนาะชอบเลขไหนลองจับไปดูนะครับก็เอาไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมนะเลขที่วางไว้ให้เนาะ เลขที่คำนวณไว้ได้นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมไปทำคลิปอื่นต่อให้แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทยอยลงให้นะครับสำหรับสูตรนะครับผม โอเคนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวนะลาไปก่อนนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะ